มาตามกันว่า ตรงนี้จะไปถึงไหนกันนะครับ <laughs> วันนี้เป็นวันเที่ยวกัน เราจะมาดูว่าจะไปถึงไหนกันนะครับ ครับนี่ครับ เห็นแล้ว กำลังรอรถไฟนะครับ จะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะครับมาเดินมารอกัน มาดูกันว่า จากนี้ไปสถานีปลายทางที่เราจะไปคือที่ไหนนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ครับ เวลากลับจะกลับมาถูกที่หรือเปล่านะครับ <laughs> เวลาเดินทางก็ ไม่ใช่บ้านเรานะครับ ก็ ไปไปเขาพาไปตรงไหนขึ้นตรงไหนลงตรงไหนก็ไปนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ รอประตู เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยวรถมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับผม